รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี้ เราจะมาให้ดูวิธีการ เปลี่ยนกรองอากาศ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ โดยพี่บอมนะครับ อันดับแรกเราถอดแบตออกก่อนใช่ไหมพี่บอม
อืมต้องถอดแบตครับ
ถอดแบตนะครับ
ไม่ค่อยได้ถอด
เราต้องถอดแบตออกนะครับ เพราะว่ากรองอากาศอยู่ใต้ถังน้ำมัน
เราก็ถอดสายรัด
สายรัดแบตสายรัดแบตนะครับถอดออก ถามว่าแบต ห้าร้อย เอ็กซ์ ทำไมถึงนอน ก็เขาออกแบบมานอนมันก็ต้องนอนนะครับ ถามว่าน้ำกลั่นหกไหมมันไม่หกหรอกครับ เพราะมันปิดมาแน่น แบตแห้งก็ต้องเติมน้ำกลั่นกันนะครับ โอเคนะครับนี่
ก็ถอดตัวไอ้ตัวนี้นะไม่แน่ใจผมว่าเรียก
อันนั้นอะไร
ตัวตัวชุดชุดชุด
รีเลย์เหรอ
ชุด ไม่แน่ใจชุดนี้ชุดของอะไร แล้วถอดน็อตอีกสี่ตัว
มีน็อตสี่ตัว
น็อตฝา
ฝาครอบ
ฝาครอบ
กรอง
กรอง มันจะมีน็อตคู่ล่างอ่ะต้องใช้ไขควงเล็ก
ไขควงสั้นๆนะไขไขควงตุ้มนะ
ควงสั้นไข
ถอด ถอดกรองไม่ต้องยกถังแต่ถ้าเกิดถอดหัวเทียนต้องยกถังใช่ไหม
ต้องยกครับต้องยก น็อตคู่ล่างเลยถอดยากหน่อย
ทั้งหมดมีน็อตสี่ตัวนะครับ อาจจะถอดยากนิดนึงนะครับ ยิ่งคนมือใหญ่ๆจะล้วงยากนะครับ นี่พอ พอถอดได้แล้วก็มันก็จะดึงฝาออกมาได้เลยใช่ไหม
มันจะติดมามันจะติดมาพร้อมกับฝาเลย
อ๋อกรองติดออกมาจากพร้อมกับฝาเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปตอนประมาณ ประมาณหมื่นประมาณสองหมื่นโล
อันนี้คือของใหม่
เป็นของใหม่
เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบเดี๋ยวแกะเปรียบเทียบไป
อ่าลองแกะดูครับ ไอ้ตรงดำๆน่าอยู่ข้างในมากกว่าปะ
ด้านในตัวตัวน้ำมันตัว
อ่าเพราะว่ากอง กองเดิมมันจะ รู้สึกว่ามันจะอ่าชโลมน้ำมันไว้ใช่ไหม
น่าจะไม่เยอะแต่แต่ก็ไว้ดักไว้จับดักฝุ่นมันจะเขียวเลย
อ่า อ่า
มองเห็นไหมเห็นไหม
อ่าเห็นเห็นจากข้างในจะเขียวสะอาดแล้วดู
อ่าเดี๋ยวผมจะแกะตัวเก่าดู
เดี๋ยวลองแกะของของเก่ามาดูว่าจะสกปรกแค่ไหนตอนนี้รถผมสี่หมื่นหกพันโลนะครับ สี่หมื่นหกพันโล อ่าเดี๋ยวมาดูมาดูว่า กองเดิม อันนี้เป็นลูกที่สองนะของผมลูกแรกเคยเปลี่ยนไปแล้วลูกติดรถอันนี้เป็นลูกที่สอง มันก็จะมีน็อตล็อก อีกสี่ตัว ระหว่างฝากรองกับตัวกรองอากาศนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับน็อตล็อกที่ขากรองนะครับ
อ่าดูความ
นี่ดูข้างในดำปีเลย
มองเห็นไหม มองเห็นไหม
เห็นไหมวะ
ดำปีอ่ะดูเปรียบเทียบกับของใหม่ของก่อนหน้าก่อนหน้านี้มันก็เขียวแล้ว
เออ อ่าเนี่ยของใหม่ของใหม่เขียวของเก่าดำปีเลยนะครับนี่คือประมาณสัก
แสง
ประมาณหมื่นกว่าโล
อ่า
นี่ดูดำ
เปิดไฟ
ข้างในดำปีเลย
เปิดไฟ
อ่าต้องเปิดไฟฉาย
อ่า ไฟ
เนี่ยครับ มันก็จะเป็นคราบฝุ่น คราบฝุ่นจับอยู่ข้างในนะครับนี่กล่องรุ่นแรกๆเป็นสีสีขาวนะสีเหลืองๆ
นี่เบิกศูนย์มาก็จะ
แต่รุ่นใหม่ในเบิกศูนย์มาใหม่เมื่อวานนี้นะครับ
เบิกศูนย์มาจะสีเขียว
สีเขียวเลยนะครับโอเค
อ่าโอเค
นี่น่าจะหายใจสะดวกขึ้นอีกหน่อย
ไม่ต้องห่วงเรื่องใส่ผิดนะครับ เพราะว่ามันจะล็อกของมันอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่ผิด มันก็จะไม่ตรงรู
แต่ อ่าก็ไม่ตรง
คือมันจะมี fix บังคับอยู่แล้ว คือใครถอดมา ยังไงก็ไม่มีคำว่าใส่ผิด ก็เหมือนเดิมใส่น็อตคืนสี่ตัว
ใส่น็อตสี่ตัวเหมือนเดิมครับ เออ มันทำเองมันก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ถ้าคนยังไม่เคยมันก็จะไม่รู้มันก็จะดูยากนะครับแต่ถามว่ายากกว่าพวกรถ เวฟรถอะไรไหมมันยากกว่าครับ
อันนี้ยากกว่า ตอนนั้นต้องรื้อรื้อเฟรม
อืม
อ่า
อย่างพวกไอ้อะไรนะ automatic มันก็อยู่ข้างๆใช่ไหม
ด้านข้างด้านข้างครับ
อ่ามันก็เปิดฝาออกมาง่ายกว่าอันนี้มันก็ต้องเปิดเบาะหรือแบตนะครับ แต่ถามว่าจะมารื้อกันบ่อยๆก็ใช่เรื่องนะครับ ไปดูข้างในเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวไฟที่เปิดเปิดวิดีโอที่เปิดไฟแฟลชได้ไหม ไฟส่องมีแบบไฟ อ่า ไม่ถ่ายวิดีโอ
ลองดูข้างในนะครับข้างใน
ข้างในก็ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีคราบมีคราบน้ำมันนิดนึงเห็นไหมพี่ในสุด
ไม่มีอะไรนะครับ อ่ามีคราบน้ำมัน
นิดเดียวในสุดอ่ะพี่ดูดู
อ่าไม่เยอะ
นิดนึงในสุด
อ่ามีคราบนิดหน่อย ไม่เยอะนะครับ ถือว่ารถผมสะอาดอยู่นะครับ <laughs> ปีหนึ่งห้านะจ๊ะ อ่า
เอาพอตึงมือพอ
ให้ตึงมือนะครับ
ผมไม่รู้ร้านเขาใช้ตัวยิงว่ะ
แต่ว่ามันหลุดไหมมันไม่หลุดอยู่แล้ว
นะเขาทำ
โอเคนี่ก็จะทำการประกอบนะครับ
เราก็จะมีสี่ตัวก็ง่ายๆเอาใส่ไปก่อนก็ได้จะได้
อ่า
กัน คือมันมันจะฟิกอยู่เลย
ฟิกฝั่งใครฝั่งมัน
ไอตัว ฝั่ง ท่อระบายจะอยู่ฝั่ง
ดูอากาศ
ฝั่งคันคันฝั่งฝั่งเบรก
อ่า
ถ้าใส่ผิดฝั่งมันก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีตัว
ไม่ไม่เข้า
มีน็อตที่ยึดตัวผมไม่แน่ใจตัวนี้เรียกว่าอะไร เนี่ยตัวนี้มันจะ fix ไว้เลยไว้สำหรับใส่ใส่ตัวนี้
อ๋อ
ใส่ตัวล่างมาก่อนเพราะตัวล่างมันจะใส่ยากหน่อยเพราะว่ามันมันจะมี เบ้า
อ๋อมีมีบ่ามันอยู่
ขยับนิดหน่อยก็ใส่ได้อ่ะ
นิดเดียวมันเข้าร่องของมันอยู่แล้วนะ
นี่ร่องของมัน พอดีถ้าเข้าร่องมันจะโยกไม่ได้เนี่ยโยกไม่ได้
อืม
ก็เหมือน น็อตข้างบนใส่ง่าย
มันยึดน็อตล็อกคืน
ตัวยากตัวล่างจะใส่ยากนิดนึง ก็มีไขควงสั้น สั้นสักประมาณสองสามนิ้ว
ไขควงตุ้ม
อ่าไขควงตุ้ม
ไขควงตุ้ม
ตุ้มมันจะสั้นไปนิดนึงต้องยาวกว่านั้นนิดนึงประมาณไขควงเนี่ยของรถติดติดมากับรถพวกรถเวฟ รถฟีโน่อย่างเงี้ยมันมีไขควงด้ามดำอ่ะ
อ่า
จริงๆไอ้นี่ก็มีนะแต่ว่า อ่าน่าจะน่าจะน่าจะได้ของไขควงมันเองอ่าของมันเองก็ได้อยู่
ของมันเองเหรอ ก็ใส่แน่น สี่ตัว
โอเคต่อไปก็ ใส่ตัวนี้ไปเลยก็ได้
อ๋อมีตัวล็อกไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง เป็นดีเลย์ป่ะพี่บอมหรือมันเป็นฟิวอะไรสักอย่างใช่ไหม
ไม่แน่ เป็นชุดชุดปลั๊กไฟแต่ผมไม่แน่ใจผมผมยังไม่เคยเคยถอดมาก็ยังนึกไม่ออกว่าเป็นตัว น่าจะเป็น น่าจะเป็นชุดปลั๊กไฟอะไรสักอย่าง
อืม
ผมว่าน่าจะคุมกาว เพราะส่วนใหญ่สายสีเขียวกับดำงั้นเลย
มากาวร่วมชุดกาวมะ
แต่ว่า
เรียกมากาวร่วม
กาวหลักๆจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ข้างนี้ข้างนี้
อ่า
ตรงนี้จะมีชุดเอ่อ เอ่ออะไรอ่ะ เราก็เรียกไม่ถูกเว้ย ถอดบ่อยแต่ว่านึกไม่ออก เรียกว่าอะไร เป็นแบต
โอเคหลังจาก ล็อกแน่นแล้วก็ใส่แบตคืน
แบตก็อย่าใส่ผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นแบตนอนบางทีคนใส่ผิด
ข้อสำ อ่า ใช่ต้องใส่ให้ถูกขั้วนะครับขั้วบวกก็มีสีแดง สีแดงบอกอยู่นะครับ
ผมใส่ตัวนี้ก่อนจะได้
อ่าตัวรัด
นี่สำคัญเลยตัวนี้
น็อตล็อกมันใช่ไหม
ตุ้มตุ้ม ตุ้มบนเนี่ย มันก็จะลงพอดี ไล่ดูมีอุปกรณ์สายอะไรก็
แล้วก็สายไฟสายอะไรที่ใครต่อไว้ก็
เดี๋ยวลองไล่
ใส่ให้ถูกแล้วกันนะครับมีทั้ง ไฟบวกไฟลบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า เราเริ่มใส่ไฟลบก่อนใช่ไหมแล้วค่อยใส่บวก
แต่ถ้าพวกนี้อุปกรณ์อุปกรณ์ ชุดไฟอ่ะเวลาเราถอดแบตนานๆนะ ตัว เวลา เวลามันจะ
reset
run อ่า reset กลับไปเหมือนเดิมเราต้อง
reset ใหม่
reset ใหม่แต่ถ้าเกิดถอดแป๊บเดียวไม่เป็นไร ถอดแป๊บเดียวไม่เป็นไร
แต่เราเดินไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดถอนนานต้องตั้งเวลาใหม่
ถอดนานเราตั้งเวลาใหม่
แต่ดูแล้วสภาพนี้น่าจะได้ตั้งใหม่แน่
แล้วถอดมาครั้งแรก แนะนำให้หา กระดาษหรืออะไรรอง รองใต้ตัวเมียมันจะเวลามันใส่ครั้งต่อไปมันจะใส่ง่าย
ลองตูดน็อตไว้ใช่ไหม
ลองตูดของไอ้ตัวเมีย ลองตูดของตัวเมีย ครั้งต่อไปจะใส่ง่าย นี่เราใส่อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์เสริมผมจะไม่ ไม่ไปกินกับ ไฟรถเลยนะครับจะดึงจากแบตอย่างเดียวแล้วก็ต่อสวิตช์แยกนะครับ ดีเขามีชุดนี้ให้ใช้อยู่ใช่ไหมชุดนี้เปล่าวะ
อ่า อ่า
ชุดนี้
ชุดนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ชุดปลั๊กปลั๊กอันนี้อันนี้ปลั๊กนี้ไหม
ที่ว่าเป็นอ่าชุดปลั๊กเนี่ยที่มาจากมาจากกุญแจใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นเวลาเราต่อกุญแจ
ตอนที่ผมตอบผมไม่รู้ไงว่าอันนี้มันใช้ได้ถ้ารู้ก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้หรอก ก็เลยต่ออย่างนี้ไปแล้วขี้เกียจรื้อแล้วครับ เดี๋ยวว่างๆก่อนค่อยรื้อมาทำ ให้ตัวนี้มันมีขายอยู่ใช่ป่ะ
มีปลั๊กมีปลั๊กขายพี่
มีปลั๊กเพื่อมาต่อกับนี่เลยฮะ
อ่า แต่ว่าไม่ต้องยุ่งกับรถดีกว่าเพราะมันจะได้
ใช่เพราะว่าไม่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 อยากยุ่งกับไฟรถกันเวลามีอะไรก็ให้มันขาดของมันเองนะครับมีฟิวแยกต่างหาก
<laughs> พอรื้อมาแล้วใส่ไขให้แน่นนิดนึงนะครับเพราะเวลาสตาร์ทรถ มันจะได้ไม่ spark
ย้ำให้แน่นนะ
ถ้าหลวมนิดนึงอ่ะเวลา พวกระบบกาวระบบอะไร
นี่ก็ระบบบวก
ไฟบวก ไฟบวกนี่สำคัญนะเส้นใหญ่นะถ้าเกิดใครพวกแปลง พวกไปแต่งหรืออะไรชอบ
แล้วไฟเส้นเล็กเกินก็ไหม้อีก ใช้เส้นใหญ่หน่อยนะครับอย่างน้อยก็เบอร์สี่อะเนาะ
กำลังดี ถ้าไม่มีอะไรรองมันจะใส่ยากนิดนึง
มีตัวเกี่ยว
ถ้าไม่ใส่ก่อนก็ใส่ที่หลังก็ได้
เอาว่าจะมีขอเกี่ยวของมันอยู่นะครับ
โอเค
เออไว้
เดี๋ยวลองลอง แจก็ ง่ายๆ โอเค
โอเค
ลองดู
เป๊ะ
โอเคไป
ชึ่งติดโอเค
เรียบร้อย
ก็ถือว่า จบในการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับผมขอบคุณพี่บอมด้วยนะครับ เออคันนี้รถพี่บอมนะครับช่างบอมนะครับทำให้ผมเมื่อกี้นี้รถพี่บอมเอง